เอาละครับกราบสวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls นั่นเองนะครับ วันนี้เรามีอัปเดตกาชาใหม่นะ กาชาก็ไม่ค่อยได้กดหรอก กด แต่อันที่มันน่าสนใจละวันนี้มันก็มี กาชาน่าสนใจมานั่นเองนะ เป็น อะไรเนี่ย กาชาคริสต์มาสร่วมกับ Burn the Witch Magic and Wonder สองตัวละครนะ ตัวหน้าตู้ ไหนขอดูลักษณะสิ เป็นสาย skill โนเอล มีหลบหนีฉุกเฉินบวก1เพิ่มขอบเขตจากเลือดกาศัตรู drop น้ำหอมด้วย ไอตัวละครมันน่าเอานะเนี่ย ดูดีดูดี ตัวละครน่าเอา อ่ะ อีกตัวล่ะ ไหนไหนไหน เมื่อกี้โนเอลนะ ตอนนี้ นีนี่ นีนี่ หลบหนี บวก2อ้อ เยอะอยู่ เลือกกาดศัตรู ดอกน้ำหอมเหมือนกัน โจมตีศัตรูที่ซ่อนตัวนะพวกที่มุดดินก็ โจมตีโดน อันนี้ก็ดีเหมือนกัน โอเค ตอนนี้มี เพชรนะ มีเพชรอยู่ 1,100 ไม่รู้ว่าจะกดได้หรือเปล่านะขอดู rate ก่อนเนี่ย rate มันเท่าไหร่ 3% แค่ 6% กูยังจะไม่ติดแล้ว อันนี้ 3% แต่ว่า5 step 5นี่ 8% เลยนะ มีสิทธิ์ออก สองตัวนะ ออก5ดาว2ตัวนะ โอเค มา เริ่มกันเลย step 1ไม่รู้ว่าจะกดถึง step 5หรือเปล่านะ เพชร 1,100 นี่ อ่ะ กดจนมันหมดนั่นแหละ โอเค ไป ลุย step 1 2ตัว ปฏิเสธ เงียบ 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 เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ 3% นะ ได้ยาก ได้ยาก โอเค step 2เอานะ เอาหน่อย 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 เฮ้ย 2ตัวเหมือนเดิม ปฏิเสธหน่อย ไม่ปฏิเสธว่ะ
悪い、名前忘れた。
เอ้ย หน่อยตัวล่า โอเค step 3กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ไหนขอดูก่อน step 3 rate ขึ้นมาถึง 4% แล้ว โอ้ย ได้หน่อยเถอะนะ ขอลองหรอก please อือหือ ตัวเดียวเน้นๆ อือหือ 4% ไม่มีสิทธิ์ลุ้นเลยเว้ย step 4อะ step 4เท่าไหร่ step 4อะ rate 6%แล้วอะ rate ปกติแล้ว ได้หน่อยนะ <coughs> ได้หน่อยนะ บางคนมันดวงดีมันกดทีเดียวมันก็ได้นะ โอ้โห ไม่ปฏิเสธเลย
どんな絶望的な大怪我でも。
ไม่กอด โอ้โห step 5นะ step 5เลยนะ เอาแบบ ให้ได้ตัวหน้าตู้นะข้าจะได้นะ ขอตัวหน้าตู้เลยนะ ขอตัวหน้าตู้นะ ขอตัวหน้าตู้ ขอตัวหน้าตู้ ขอตัวหน้าตู้
メリークリスマス。
เฮ้ย
楽しい時間にしましょう。
เสียง ไอ้โนเอล ไอ้ก็ยังดีว่ะ ได้ตัวหน้าตู้ มาหวังพึ่งกับ step 5อย่างเดียวแล้วกู
お任せください。
เฮ้ยออกอีกตัวหนึ่ง
トナカイの役目、果たしてみせます。
ซุยฟง เฮ้ย บอกแล้ว rate 8% มันมีสิทธิ์ได้2ตัว ซุยฟง
クリスマスは特別な日ですから、
โอ้ โอ้ 3ตัว 3 ตัว
楽しみましょう。
ได้นานาโอด้วย อีกดิ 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 มีอีกไหม หมดแล้ว อ่ะ ตัวที่ยังไม่เคยมีก็มีแต่โนเอลนะ ตัวเดียว โอเค อ่ะ ปลดตัวละคร ไอ้ปลดล็อกก่อน แล้วเราจะเอาไปเพิ่ม อันนี้มันท่าไม้ตาย โนเอลอะ ไอ้เป็นตัวตีไก่ สาย skill มี drop น้ำหอมด้วย ก็ดีไปอย่าง เพชรมันเหลืออยู่ กดอีกเลยนะ ให้มันได้นี่นี่จังหน่อย ขอนี่นี่นะ ขอนี่นี่ ขอนี่นี่ 2ตัว 3ตัว ปฏิเสธ ดีมาก ขอนี่นี่ ขอนี่นี่ ขอนี่นี่
メリークリスマス。
อุ้ย
楽し
ได้โนเอลซ้ำ 3% ออกอีกไหม เฮ้ย โอ้โห ออกซ้ำ ออกซ้ำ น่าจะได้นีนี่อ่ะ อยากได้นีนี่ อยากได้นีนี่ ไอเพชรยังเหลือ พอจะกดอีกครั้งหนึ่งอยู่ ไปเลย อีกสักรอบสิ โอ้โห ตัวเดียว หมดหวังละกู <laughs> โทเซน เอาหน้าเผื่อมีลุ้น เผื่อมีลุ้น ออกหน่อย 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 สีทอง สีดาว ขอ5ดาว <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ เพชรไม่พอแล้วอ่ะ ต้องไปเก็บจากตัวละครใหม่มากดใหม่ละ <laughs> โอเคครับ นะ ตัวละครที่ได้ก็ 4 ตัวนะ กดไปกี่ step วะ 7 step นะ ก็มีตัวซ้ำอยู่นะ 5 ดาว โอเค มีโนเอลซ้ำมา ตัวซุยฟงกับนานาโอะนี่มีแล้ว 2 ตัวนี้ โอ้ จริงๆก็อยากได้นีนี่นะ ไม่น่าได้โนเอลซ้ำเลย แต่ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูกันในวันนี้นะ อย่างน้อยก็ ไม่น่าเกลือหรอกมั้งนะ ไม่น่าเกลือหรอก โอเค ก็น่าจะคุ้มอยู่ โอเคครับ งั้นไว้เจอกันใหม่ในกาชาหน้ากันแล้วกันนะครับนะ กาชาไหนที่ผมสนใจก็จะเอามาลงนะ อันไหนที่ไม่ค่อยหวือหวาอะไรผมไม่ค่อยมาดูนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ